สวัสดียามเช้าๆครับ ชาวโซเชียลมีเดียทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับคนป่าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้คนป่าก็ ดักกุ้งมาครับ นี่ครับ ดักกุ้งมาได้ครับ วันนี้ได้ประมาณนี้ครับ สวยๆนะครับสวยๆเลย จำนวนน่าจะร่วมประมาณ100 กว่าตัวได้ครับ เราก็จะเอามาปล่อยที่บ่อของเรานะครับ บ่อเลี้ยงกุ๊งฝอยของเราครับ ใช้การดัก จากธรรมชาตินะครับดักจากธรรมชาติ เราก็ทยอยปล่อยอย่างนี้แหละครับ ได้วันละนิดวันละหน่อยก็เอาเรามาปล่อย สะสมไปเรื่อยๆครับสะสมไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารด้วยครับ อาหารกุ๊งฝอยของเรานี้ใช้ตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ พอดีเมื่อก่อนเราเลี้ยงปลาแล้วก็หัวอาหารมันเหลือครับ เหลือเยอะพอสมควร ก็เลยเอาหัวอาหารนี่แหละมาอนุบาลกุ้งของเราครับ นี่ครับไม่เยอะแล้วใช้ประมาณกำมือหนึ่งครับ หวานไปเลย นี่ครับ สัก2 กำกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวอาหารตัวนี้ โปรตีนสูงมากครับ อาหารตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกุ้งเรา ออกไปหมดกันหรือยังครับ ไปหมดกันหรือยัง กุ้งวัยรุ่นเท่านั้นเลยครับ กุ้งวัยรุ่นนั่นเลยครับ นี่ครับกุ้ง ตัวแม่ไข่ก็มีครับวัยรุ่นก็มีครับ ในบ่อนี้ก็ ที่ดักได้นี่ก็รวมๆครึ่งประมาณครึ่งกิโลแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ บ่อกุ๊งฝอยของเราครับ ก็ จะเห็นภาพชัดเจน ก็ น่าจะประมาณ เดือน 7นะครับ เดือนกรกฎาคมครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ดักนะผมจะ ตามที่ศึกษามาก็เดี๋ยวจะให้มัน ผ่าน ฤดูฝนไปก่อน ให้มันผ่านฤดูฝนไปก่อน ให้เขาขยายพันธุ์เยอะๆก่อนแล้วค่อยดัก เมื่อก่อนคิดว่าครบ3 เดือนแล้วจะดัก แต่พอไปศึกษาจาก ช่องทางอื่นๆในหลายทางก็ รู้สึกว่าถ้าเรา ปล่อยมันข้ามหน้าฝนไปเนาะ มันก็จะมีการ เจริญเติบโต การขยายพันธุ์ที่ดีกว่า โอ้นะครับน่าจะดักอีกทีนึงก็น่าจะประมาณ ช่วง เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะลองดัก อดทนนิดนึงครับ ทนนิดนึง เรียนรู้ไปด้วยกันครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามคนป่าชาแนลด้วยนะครับ เลี้ยงกุ๊งฝอยครับ